เล่นที่นี่แท้ๆหนองจอกหนองจอก
แม่มึงไป ที่เดียวกับไอ้บอลเลยเหรอ
ไอ้บอลเขาก็ไป
ด้วยความโง่ไงตื่นมาไปนู่นเลย
โอ้ พ่อเขาอยู่นู่น
<laughs>
ถวายบังคมฝ่าบาท
เจริญสุขเถิดมหัดเล็ก หมื่นบ้อง
กระหม่อม ชื่ออะไรนะ
หมื่นบ้อง
หมื่นบอง
อืม
พงท่านทิเบต
ใช่
อยู่ด้วยกัน
ราชบุตรทิเบตราชานามของข้าพเจ้า ตั้งแต่มาอยู่ที่โยนก กับพระเจ้าอา เรามาอยู่ที่นี่ พัดถิ่นบ้านเกิดเมืองนอน มาอาศัยเขาอยู่ แต่พระเจ้าอาศรีวิชัยนั้นเนี่ย ก็ให้ความรักให้ความเมตตากับข้าพเจ้ามาโดยตลอด แล้วก็พร้อมด้วยพระเจ้าอาศรีวิชัยด้วย
ชุบเลี้ยงเราเนี่ยเปรียบเสมือนลูก
เหมือนลูกแท้ๆทั้งๆที่ไม่ใช่ลูก
ใช่พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ก็มีเจ้าเนี่ยเป็นมหาดเล็กคู่พระไทย
รู้ใจมากที่สุดฝ่าบาท
เกลียดสิ่งไหน
ไอ้หนูรางวัลจ้ะ
ชอบสิ่งไหนย่อมรู้ดี
ไปรับรางวัลก่อน
เปิด
ขอเวลาสักครู่นะ
เซ็ตน้องนุ่นเลยเปิดเซ็ตน้องนุ่นเลย
ขอเวลานะฮะ
เวลาสักครู่นะครับ
ขอเวลากันสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับเจ้าของรางวัลมอบ
ครับ
มีรางวัลให้กับน้องบิ๊กนะครับ
กับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ ให้ตายไปเฉยๆนั่นเอง
เอ๊ะ
เฮ้ย
อวยพรอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ไงสองร้อยกว่าปี
ครับ ได้ครับ
โอ้โห
ไม่น่าออกดึกเลยลูกฟาดรางวัลกูไปหมดแล้ว ขอเวลาสักครู่นะ
ขอบคุณละเอียดได้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
วันนี้นะครับ
เฮ้ย มึงไม่ได้บอกแม่เขาไงมึงมีน้อง
เขาอาจจะเดินไปหยิบเดี๋ยวเขามาใหม่
อ๋อเดี๋ยวมาเอามาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วของใครครับขอบคุณนะครับ ฝากงานไปด้วยครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์จะถึงนี้ครับบ้านเลขที่ห้าทับหนึ่ง
ขอบคุณครับ ครับ
หมู่เจ็ดนะครับตำบลคลองสี่คลองหลวงปทุม
ครับ
นี่ครับพบกันนะครับ
พระเจ้าอานุรักษ์นั้น
ขอบคุณครับ
ได้ดูแลข้าพเจ้ามาโดยตลอด
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่
ขอบคุณครับ
แล้วก็ยี่สิบหกกุมภาพันธ์วัดมูลเหล็กครับตำบลคลองหกคลองหลวงปทุมครับพี่น้องก็ติดตามชมกันได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเวลาสักนิดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ และสามเมษาคมสิบนะครับ
รอสักครู่นะ
วัดเจริญบุญครับพี่น้องพบกับทีมงานศรรามน้ำเพชรนี่ครับ
ครับ
ครับใกล้บ้านตรงไหนก็ไปให้กำลังใจไปชมไปเชียร์กันด้วยนะครับ ฝากทีมงานศรรามน้ำเพชรไปด้วย
ครับผม
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ก็ไปอยู่นะครับวัดเถนพายนะครับศรีประจันสุพรรณ
ขอบคุณเจ้าของอะไรด้วย ครับ ไม่ไกลครับไม่ไกล
นะครับ
ไปได้ แต่พระเจ้าอาได้มั่นหมายคู่มั่นเอาไว้ ก็ปวดหัวเฮ้ยแต่เมื่อกี้เนี้ยบอกว่ารู้ใจ
รู้ใจมากที่สุด
ไม่ว่าจะชอบหรือว่าจะเกลียดอะไรย่อมรู้ดี
รู้ รู้ทุกเรื่อง
เอางั้นตอบได้
ได้สิพุทธเจ้าค่ะ
สิ่งไหนที่เรานั้น เกลียดมากที่สุด
สิ่งที่ที่ฝ่าบาทเกลียดมากที่สุด
ใช่
ไม่ชอบเลยเป็นชีวิตจิตใจ
ไม่ชอบ
เมียโทรตามผู้เจ้าค่ะ
เฮ้ย
สิ่งที่ฝ่าบาทเกลียดมากที่สุดบนอยู่ตลอด
เรา เราเป็นกษัตริย์ที่โสดจะมีเมียได้ยังไง
ไม่มีเมีย
ไม่มี
สิ่งที่เกลียดมากที่สุดคืออิระสตรี
ใช่
เสียงพิณและเสียงเพลง
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แล้วสิ่งไหนที่ทิเบตชอบมากที่สุด
สิ่งที่พระองค์ชอบมากที่สุด
ใช่
เมียจับไม่ได้ผู้เจ้าค่ะ
เฮ้ยบอกว่าไม่มีไง
ไม่มีเมียเหรอ
ไม่มี
ไอ้เรื่องนั้นตัดทิ้งไป
เป็นกษัตริย์ที่โสด
ชอบมากที่สุด
ชอบมากที่สุดเป็นชีวิตจิตใจเลย
ตีรันฟันแทงเสียงดาบกระทบกัน ฝ่าบาท
<laughs> นั่นเป็นสิ่งที่เราหมายปองที่สุด
แต่ฝ่าบาทก็หนีไม่พ้นหรอกพระเจ้าค่ะเพราะพระเจ้าอาเนี่ยมั่นหมายสุมายาไว้ให้
ก็ใช่พระคุมาสุมายาเป็นหญิงที่ดื้อนั้น
พบกับน้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกนะครับ
พระเจ้าอาไม่เคยถามจิตใจข้าพเจ้าเลย
รับบทเป็นสุมายา
แต่ถ้าเป็นไปได้
พร้อมด้วยน้องฟาง
งานวิวาเราไม่อยากให้เกิดขึ้น
ตัดทิ้งไป ว่ายังไง
เฮ้ย ใครเขาเรียกมึงอะ
เล่นอยู่ประจำจำได้
ไอ้ทุเรศหูดีจริงๆล่ะ
เรื่องใหม่
สุมายาเองค่ะ หนุ่มๆไม่ต้องมองนะคะเพราะว่าสุมายาคนนี้ไม่โสดแล้วค่ะ
อุ้ยบอกไปเลยเพคะ
มีคู่มั่นแล้วว่าแต่เจ้าพี่ทิเบตเนี่ยนะทำไมไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเพคะ
เป็นคู่มั่นกันแต่ทำไมดูเฉยเมยดูไม่เคยมองสุมายาเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเพคะองค์หญิงต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพคะ
วันนี้ตั้งใจเต็มร้อยแล้วจะเอาความในใจเนี่ยบอกให้หมดเลย
เอาเลยเพคะองค์หญิง
เร่งรักการแต่งงานไปเลยเดี๋ยวตื้อบ่อยๆก็ใจอ่อนเองนั่นแหละ
เพคะ ใช่เพคะองค์หญิงจัดการเลยเพคะลองเรียก
ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลองเรียกก่อน
เพคะ
ไฮ ไฮดี
ขอเดชะ
เพคะองค์หญิง
ใครไม่รู้มาส่งกะหรี่ขึ้นมา
เฮ้ย
เอ้ย
มึงนี่หูแว่วไปแล้ว
อะไรอ่ะ
บ้านี่
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเลดี้ที่รัก
เด็กดีที่รัก
นี่นี่ถ้าเดาไม่ผิดสุมายาแน่เลย
ลองฟังอีกรอบดูสิ
ใจเย็นไหมคะใจเย็นไหมคะองค์หญิง
เธอฟังไม่มั่นใจเหรอ
ไม่มั่นใจว่าเสียงใครอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
องค์หญิงเพคะลองเรียกอีกทีสิเพคะองค์หญิง
ไฮ ดี มีใครอยู่ข้างในไหมอ่ะออกมาต้อนรับฮันนี่หน่อย
ใครก็ไม่รู้มาชวนบี้แต่หัว
เฮ้ย บีบี
บีวันนี้มายาวเดี๋ยว
นี่ไปดูสิบอกฉันไม่อยู่ไล่กลับไป
บี
ถวายบังคมฝ่า
โอ้โห
ทรงพระเจริญพุทธเจ้าข้า
ไม่เป็นไร
มาที่นี่มีธุระอันใดหรือ
อ้าวจะมีธุระอะไรล่ะก็คือว่า มาหาเดดียา
มาหาเดดี
อยู่ ใช่
เดดีอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
แต่เขายังไม่ให้เข้าอ่ะสิ
อ้าว
เขาต้องให้แจ้งก่อนว่ามีเรื่องอะไรที่มาที่นี่เนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องแจ้งด้วยเหรอคู่มั่นนะ
ต้องแจ้งก่อนแจ้งน้องก่อน
แจ้งเหรอได้ได้เพคะองค์หญิงเพคะเรื่องแจ้งเนี่ยขอให้บอกองค์หญิงเนี่ยดูหม่อมฉันนะเพคะ
ได้ได้ได้
ดูนะเพคะดู แล้วทำตามได้
มีเรื่องอะไร
ไอ้บ้อง
อ่า
ดูนะแล้วทำ
อ่า
รางวัลด้วย
ตามแล้วไปบอก
มีเรื่อง
ดู
บอกมา
ติ๋งแงะ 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 ไปบอกที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ค่ะ
ป้าป้าป้า
อุ้ย
แบบนี้เลย
ไปนะไปบอกเลยนะ
เฮ้ ย
อะไรอ่ะ
ทำไปด้วยดิ เนี่ย เนี่ย
กูต้องทำอย่างมึงด้วย
เออ
เอาทำให้ดูอีกรอบนะ
อ่ะ ติ๋งแงะ ติ๋งแงะ ติ๋งแงะ
อุ้ย
ติ๋งแงะ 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 ไปบอกที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋ง
โอ้โห ได้แค่นี้ไงเล่า
ไม่ไหวช่วงนี้กู
เอาเอาเหมือนที่ทำเมียที่บ้านน่ะ
อะไรนะ
เหมือนที่ทำเมียที่บ้านเลย
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ้ย
โอ้โห
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
อ่ะ นั่นแหละ
ป้าป้าป้า
แบบนี้เลยไหมคะคุณหญิงทำได้ไหมเนี่ยคะ
โอ้ย ได้ไหมเนี่ย
นิดเดียว
โปรดก่อนที่เบราชาองค์ทรงมายามาขอเข้าเฝ้าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
เฮ้ย ไอ้บ้อง
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ป้าป้าป้า
เฮ้ย ไปบอกกระสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้าไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
เอ๊ะโอ้โอ้
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ ไอออกไปบอกนางให้กลับไป
เฮ้ย
ลิเกสกุลอีกแล้ว
ไม่ได้หรอก
อุ้ยองค์หญิง มันต้องลองนะพี่คะของอย่างเงี้ย
แน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ว่ายังไง
โปรดก่อนอุสุมายาที่เบราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
เออ เออ
ป้าป้าป้า
อุ้ย
นิดนึงไหมคะนิดนึงมันต้องลองไหมคะ
ตายแล้ว โอ้ยทำไม่ได้หรอก
มาทุกวันเลย
ต้องทำไหมคะองค์หญิง
องค์หญิงเป็นนางเอกเอาแค่พอน่ารักพอ
นิดเดียวพอ
น่ารักนะ
นี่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 
นิดเดียวพอพี่คะเพคะ
ลองดูลองดู เอานะ ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่
โห
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้าติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่อะติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่อะ
โอ้โหนะ
ติ่งแน่ ติ่งแน่
เฮ้ย
ติ่งแน่ติ่ง
เฮ้ยเฮ้ยแก้วอยู่ไหนแก้วอยู่ไหน
อะไร
เสียงอะไรวะ
อะไร นิดเดียวไง
นิดเดียว
อืม ว่างๆอัดคลิปส่งมาให้ดู
ไอ้ทุเรศ
เดี๋ยวไปตามให้ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่มียาแล้ว
เดียวเพียง
ไปบอกเลยอย่างนี้ได้นะ
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ได้ไหมคะ
โปรดก่อนที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
เฮ้ย ไอ้มง
ป้าป้าป้า
ไปบอกกระสุมายาที่เป็นราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
ก็ทำหน่อยดิ
กูไม่ทำมึงกูเป็นใคร
มันมันดึกแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูเป็นเจ้ากูพระเอก
เฮ้ยอะไรเรื่องมากจริงเลย
ไป
ไม่เรื่อง
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ว่ายังไง
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่โปรดก่อนองค์ทรงมายาที่เวราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ไปบอกที่เบตราชานะว่าสุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า
โอ้โห
ป้าป้าป้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ไปบอก
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่โปรดก่อนที่เวราชาองค์ทรงมายามาขอขึ้นเฝ้า
เออ
ปั๊บ
ไอ้บองไอ้บอกกระสุมายาที่เป็นราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
ได้เรื่องไหมเนี่ย
นิดนึง
กูไม่เล่น
เอานิดนึงนะ
ไอ้บองไอ้
ขอหน่อยนึง
ไอ้บอกกระสุมายาที่เป็นราชาไม่ให้เข้าเฝ้ากูไม่เล่น
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้
ไม่ห้ามกูด้วย
สั้นๆจะได้ใจความติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ชั่ว
ว่ายังไง
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่โปรดก่อนองค์ทรงมายาที่เบศราชากำลังชักว่าว
ว่ายังไง เฮ้ย นี่
เวนเสียภาพพจน์
อะไรอ่ะ จริงไหมเนี่ย
กำลังเล่นว่าวอยู่ข้างใน
อ๋อสรุปเข้าไปได้ใช่ไหม
ไปเลย
ไม่ได้เรื่องเลย
บังคับจิตใจตลอดเวลา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บอง อะไรเนี่ย
วางไหม
มินิฮาร์
กูว่าไง
ไปซื้อไข่ลวกให้หน่อย
เจ้าพี่
กูให้ไล่กลับไปมึงให้เข้ามาทำไม
ก็เขาลันน่ะก็คุยกับเขาไปหน่อย
อยู่แล้ว
สุมายา
จ๋า
จะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมล่ะเพคะ
พี่บอกแล้วไง ถ้าไม่อนุญาต อย่าเข้ามาหาพี่ที่นี่ ก็พากันเข้ามาที่นี่นะ
เออ
ถ้าเป็นธุระสำคัญกลับไป
หม่อมฉันไม่กลับเพราะว่าเราอ่ะมั่นกันไว้ตั้งนานแล้วหม่อมฉันมีสิทธิ์จะทำอะไร
พี่
นี่
ก็ได้
น่าเกลียดคุยง่าง
ไม่น่าเกลียดหรอก
สุมายา
ทำไมเพคะ
เอาสิทธิเป็นคู่มั่น มาบีบบังคับจิตใจพี่เหรอ นี่เป็นคู่มั่นก็จริง
นิดเดียว
แต่เราแค่มั่นหมายกันไว้ ยังไม่ได้แต่งงานและที่สำคัญถ้าทำนิสัยแบบนี้ การแต่งงานน่ะอาจจะยกเลิกไปเลยก็ได้
ไม่ได้นะเพคะเราสองคนเป็นคู่กันแล้วยังไงวันนี้หม่อมฉันก็ไม่กลับหม่อมฉันอยู่ที่นี่แหละ
ที่บอกไป
ใช่เพคะอย่าได้
พี่ไม่ชอบ นี่พี่ไม่เคยชอบให้ใครมายุ่งเรื่องวุ่นวายของพี่ในตำหนักส่วนพระองค์ พี่ก็บอกมหาเล็กไปแล้วอย่าดื้อรั้นเข้ามาอีก
ทำไม
สุมายาพี่ขอร้องนะ ถ้าอยากจะแต่งงาน อย่าทำแบบนี้อีกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไปซะ
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่กลับ
เราหรือฟาบาท
สุมายา อย่ามาดื้อรั้นกับพี่นะ มึงเห็นไหมมึงหาเรื่อง
ไม่กลับนะเพคะ
แต่นิดเดียว
สุมายา
พระนางไฟหา
พากลับบ้านไปเลยนะ
จึงมาให้เห็นจะไม่
นะ
แก
ขอเว้นช่องว่าง
มีอะไรตรงนี้นักเล่นกันไอ้
ทำไมอ่ะชอบอ่ะมันขึ้นนิดหน่อย ขึ้นนิดเดียว
คนเดียวที่เพิ่งโกนมาเมื่อเช้านี่
จริงเหรอ
ไอ้
ไปวันนี้เมียกูมา
แค่นิดเดียวเหรอ อย่าทำเป็นนาน
นี่ ไม่ชอบ
ห่าง จะขอเคียงข้างกับพี่ถ้าได้น้องไปจะบอกไม่ธรรมดา
อย่า
จะรู้ สุมายา ดีดี
ทุเรศ
ไปเถอะ
นิดเดียวเหรอ
อะไรเนี่ย
มินิฮาไง
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไรจงออกไปพ้นพระจังเลยเนี่ยไม่ชอบ
เข้าไปใกล้เอานะ
เนี่ย ไอ้บ้อง
เขาอุตส่าห์มาหาแล้วเนี่ย แหม ยังทันดันเลยไม่ได้ดัน
ย้ายทำไม มันไปเอง
นิสัยเราเป็นยังไง
เพราะพี่ ไม่อยากจะสน
อย่า เมียกูดูอยู่
ใหญ่น้องร้อนรน แบบนี้
ทำไมอ่ะ
ตัวเจ้าเกิดมาเป็นผู้หญิงเที่ยวมาวิ่ง หาชายเป็นหญิงต้องมี
ชอบอ่ะ
ความอายเที่ยวทำนิสัย บัดสี
ทำไมอ่ะ
ใหญ่ดื้อด้านพูดออกมาได้ พี่จะเอาไม้ ไล่ตี
ได้ครับ
จะไล่ตีเหรอ
ได้
อ้า
ไอ้บ้องเอาไม้มา
วเอ้
หรือจะเอานี้
ย
แหม
ฮะ ยาวเลยไหม
คิดว่า คิดว่าจะกลัวหรือยังไงตายแล้วหญิง
ทำไมอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อย่าบีบบังคับจิตใจพี่ถ้าไม่กลับพี่ตีแน่
ทำไม ตีเหรอก็มาตีสิมาตีสิมาตี
อุ้ยสุมายะ เฮ้ยสุมายะ สุมายะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ให้ไม่ได้
สุมายะสุมายะไอ้บ้องช่วยหน่อยไอ้บ้อง
อ้า วเอ้ย
เฮ้ยไปเลย
อ่ะเรียบร้อยสิอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไอ้บ้อง ไม่ให้ไวหน่อยดิวะเฮ้ยยะสุมายะไอ้บ้อง สุมายะ ไป สุมายะ ไป ไปเหรอ
เรียบร้อยนี่ละเสร็จแน่
เอาเลย
เอ้ย
ไอ้บ้อง กลับไป
คราวนี้แหละไม่ยอมแน่
สุมายะ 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 เฮ้ยเฮ้ยสุมายะ
สนุกสนานกันต่อไปครับอ้า
ยะ
วเฮ้ย
เอ้ยนะ มายะเฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดก่อนเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้บ้อง เฮ้ยหยุดก่อนไอ้บ้องโอ้
เฮ้ย
ไอ้บ้อง ไอ้ทำไมตามึงตีลงอ่ะ ไอ้บ้องโอ้โห
โอ้ ตายแล้ว
ไอ้บ้อง แล้วดูที่เนี่ย เลอะหมดเลย
แป้งยี่ห้อนี้ใช้ไม่ดีเลยไม่ติด
ไปทำไมอ่ะ
ไม่ติดหน้าเลย
อีกที่ไหน
ติดตีนหมด
แล้วใครจะซ้ายกู
ห่วงหน้ากูก่อนไหม
ชั่วมากเลยไปไหนเนี่ยสุมายะ
ไปนู่นอยู่นู่นไป
ไม่ดูเลยใครเป็นใครอ่ะ
ให้ดูเลย
อ้า วเฮ้ย
ตามไป
อยู่เดี๋ยวนี้นะ